วันนี้ไปพารากอนกันดีกว่า คือ มันมีงาน Power Mall แล้วผมเป็นคน อยากได้ของใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าแบบ ล้ำๆใหม่ๆอ่ะ และทุกครั้งเลยคือมันจะมีคนอยากซื้อบ้านไปงานบ้านและสวน มีคนแบบอยากเป็นงานรถมอเตอร์โชว์ใช่ปะผมอ่ะเป็นคนที่อยากไปงานเครื่องใช้ไฟฟ้าเอ็กโปพวกเนี้ย และที่พารากอนเขามีแล้วใหญ่มาก แล้วก็มันมีหลาย ๆ อย่างที่โอเคมาก โดยเฉพาะมันจะมีที่หนึ่งเห็นเขาว่ากันว่าแต่ยังไม่เห็นนะ เป็นที่ที่แบบมีของที่ถ้าเราอยากได้ของใหม่อ่ะเขาจะเขาจะเอามาขายที่นี่ก่อนอ่ะ เออหาซื้อได้แค่ที่พารากอนก่อน ก็เดี๋ยวจะไปดูกันว่ามีอะไรบ้างเราอยากดูทีวีดูอะไรพวกเนี้ยไป รถติดด้วยแถวนั้น ไป อยากได้อะไรบ้างเครื่องใช้ไฟฟ้า ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ Power Mall First นะท่านผู้ชม Power Mall First เนี่ยผมมาอยากให้มีมาแบบนานมากแล้ว แล้วตอนนี้ฝันที่เป็นจริงนะครับ มีเรียบร้อยแล้ว Power Mall First คืออะไรใช่ไหมครับ สินค้าใหม่ๆอ่ะปกติเราอยากได้ของใหม่เลยใช่ไหมเปิดตัวใหม่ๆเลย เราไม่รู้ไปซื้อที่ไหน มาซื้อที่ Power Mall First นะครับที่พารากอนเพราะว่า สินค้าใหม่ที่ออกใหม่เลย เขาจะมาที่นี่ก่อน ที่อื่นยังไม่มีนะ มาที่นี่ก่อนนั่นคือจุดสุดยอด เดี๋ยวผมจะพามาดูอย่างแรกเลยที่ผมว้าวมาก ผมอยากได้มาก นี่ Samsung นะครับ คิว เอ็น เก้าเก้าศูนย์ ซี คือ เก้าสิบแปด นิ้วท่านผู้ชม ผมใช้วิธีวัดแบบเดิมไม่ได้นะ ไอ้วัดผมจะวัดทีวีแบบเนี้ย แล้วเดินเข้าไปดูในห้องอะว่าใส่ได้ปะไม่ได้แล้ว เพราะว่ามัน เก้าสิบแปด นิ้ว เก้าสิบแปด นิ้วมันวัดอย่างนี้นะ เนี่ย เก้าสิบแปด นิ้ว ทีวี แปด เค ของ Samsung ท่านผู้ชม ปกติแล้วเนี่ยทีวีที่ใหญ่มากๆอะอย่างเช่น เก้าสิบแปด นิ้ว ร้อย นิ้วพวกเนี้ยราคาจะแพงมากส่วนมากเป็นล้าน เพราะอะไรครับท่านผู้ชม เพราะว่าเขาทำ economy of scale ไม่ได้ ก็คือเขาผลิตเยอะไม่ได้ เขาจะผลิตแค่เฉพาะเพราะจอมันใหญ่ไง มันก็เลยจะแพงมาก แต่ผมบอกเลยนะครับ ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยถูกมากสำหรับจอ เก้าสิบแปด นิ้วนะ เผื่อบางคนไม่อยากดูโปรเจคเตอร์ อยากได้ทีวีแบบนี้แสงนี่สบายดูกลางวันดูกลางคืนเปิดไฟเต็มที่ได้ แล้ว แปด เค แปด เค พอเราดูจอเล็กอ่ะ มันไม่ได้แตกต่างกับ สี่ เค มาก แต่ แปด เค พอคุณดูจอใหญ่อ่ะ มันแตกต่างมากเลย เพราะว่าดูภาพคมชัด นี่คือนึกว่าขาไปอยู่นี่เองเลยอะ สุดยอดมากนะครับ คุ้มมากท่านผู้ชมดีมาก เทคโนโลยีใหม่ของ Samsung มาเต็ม เขามีเทคโนโลยี Quantum Matrix Technology Pro นะครับ เทคโนโลยีใหม่ของ Samsung เลย แล้วก็มี Neural Quantum Processor แปด เค นะครับ เป็นชิปประมวลผลใหม่ล่าสุดของ Samsung เลย ดีมาก ๆ ท่านผู้ชม เอาจริง ๆ นะสำหรับจอ เก้าสิบแปด นิ้วอ่ะ เกือบร้อยนิ้วเนี่ย ขอบนี่คือบางมากแค่นี้เอง เดี๋ยวผมให้มาถ่ายให้ดูนะครับ แล้วก็ลำโพงอ่ะเขาจะวางไว้ข้างหลังข้างบนเนี่ย ฝั่งละสองข้างล่างอ่ะ ฝั่งละสามตัว คือคุณได้แบบมิติแน่นอน มันเหมือน surround ไปในตัว กึ่ง surround ไปในตัวดีมากนะครับ มี soundbar เผื่อท่านผู้ชมอยากได้เพิ่มให้มันเสียงแรงขึ้นมาอีกนะ ผมว่าติดกำแพงนี่คือเพื่อนมาบ้านรู้สึกเลยว่าแบบโอ้โห แม่งต้องรักการดูทีวีโคตรๆ feeling ผมเนี่ยอยาก feeling รักการดูทีวีโคตรๆแต่แค่ไม่ได้รวยนะครับ ผมติดไมค์แบบ ไม่ได้กวนตีนนะครับผมบอกเลยว่าผมอ่ะไม่อยากติดไว้ตรงนี้ เผื่อบางคนงง พอคอมันยุ่ย ผมก็เลยไหนๆใส่หมวกแล้วก็เลยขอติดตรงนี้แล้วกันนะครับอ่ะจอ Sony นะครับ เอ เก้าห้า แอล ผมอยากให้ท่านผู้ชมรู้ว่าช่วงนี้คนไม่ค่อยได้สนใจจอ Sony แต่จริงๆแล้วจอ Sony มีอย่างหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าท่านผู้ชมแบบถ้าไม่รู้นี่คือท่านผู้ชมกำลังพลาดอะไรอยู่บางอย่างนะครับ ถ้าใครเป็นสายชอบดู Netflix ชอบดูพวกไอ้พวกระบบสตรีมมิ่งทั่วไปอ่ะ มันมี ระบบสตรีมมิ่งนี่ Bravia Core ของ Sony เลยท่านผู้ชมเคยเห็นยังถ้าท่านผู้ชมไม่เคยเห็นเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแต่ Bravia Core เนี่ย หนังของ Sony เนี่ยเขาจะเอามาใส่ใน Bravia Core Bravia Core เนี่ยเขาจะมี bitrate ที่สูงมากและภาพนี้คมชัดโคตรๆทีวีอื่นดูไม่ได้นอกจากจอ Sony บางรุ่นเท่านั้นนะครับที่จะมี Bravia Core ถึงจะดูได้เพราะว่าชิปประมวลผลของ Sony เขาอะจะมาลิงก์กับระบบ Bravia Core ทำให้คุณดูหนังในระบบสตรีมมิ่งที่ภาพคมชัดที่สุด มันเจ๋งขนาดที่ว่าผมยังอยากได้จอ Sony เลยเพราะว่าเขามี Bravia Core เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านผู้ชมอยากดูหนังอะ ที่ชัดที่สุดอะ ในระบบสตรีมมิ่งอะผมแนะนำเลยว่าต้องจัดทีวี Sony ที่มี Bravia Core นะครับ The best ผมก็คิดสามรอบแล้ว ว่าจะซื้อทีวี Sony ไปไว้แต่ผมไม่มีที่ไว้แล้วแต่อยากได้ Bravia Core ไง แล้วก็เพื่อนผมอะไอไออะดีไออะคิดเหมือนกันหาเรื่องไอโดนเมียด่า ว่าจะไปซื้อทีวีมาจะจะหาทีวีใส่ให้กับจะหาพื้นที่ใส่ให้กับ Sony ท่านผู้ชมเพราะว่า Sony มี Bravia Core มันชัดจริงๆมันชัดจริงๆใจโดนลูกน้องด่าไง แล้วเดี๋ยวเราไปดูอะไรกันต่อดี หูฟัง อันนี้คือหูฟังคู่ใจนะครับแต่ของผมคือสีนี้ แต่พูดถึงเห็นสีนี้อยากได้สีนี้ว่ะหูฟังอันเนี้ยผมบอกท่านผู้ชมว่าท่านผู้ชมจะคิดว่าเราซื้อหูฟังอย่างเงี้ย แค่ฟังเพลงใช่ไหม มันช่วยชีวิตผมไปเยอะมากเลยผม ผมจะบอกความสำคัญของมัน ต่อไปเนี้ยผมเดินทางนะผมจะไม่มีทางไม่เอาหูฟังนี้ไป ผมติดมากมีครั้งหนึ่งผมลืมผมยอมแบบนั่งรถกลับมาที่บ้านเพื่อมาเอาอันเนี้ยแล้วกลับไป airport อีกทีนึงใช้เวลาเกือบชั่วโมงอะ ผมไม่ได้ยินเสียงเลย ใช่แต่ตอนนี้ยังได้ยินอยู่นะเพราะว่ามันยังไม่ได้เปิด เนี่ยเบามากตอนนี้หูฟังเนี้ยเขากันเสียงอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องเปิดเพราะว่าเรื่องระบบ insulation อะไรของเขามันดีมากแต่จุดเด่นเลยอ่ะคือพอเราเปิดเราโหลดแอปมาเรากดเปิดเนี่ยมันตัดเสียงอื่นออกหมดเลย เราฟังเพลงเราอยาก ดูหนังอะไรอ่ะมันดีมากแต่ จุดเด่นอ่ะผมใช้อ่ะคือตอนผมขึ้นเครื่องชอบมีเด็กร้องไห้หรือว่าคนอื่นแบบคุยกันเสียงดังอ่ะอันนี้เราเหมือนมีที่ส่วนตัวเลยใส่ปั๊บไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยทำให้การบินเนี่ยสบายมากหลับสบายนู่นนี่ผมไม่ยอมผมไม่ใส่หูฟังนั่นดูทีวีนี่นะผมเอามือถือมา iPad มาเปิดแล้วดูในนี้ดีกว่าเพราะมันเก็บเสียงให้หมดเลย แล้ว Bose อ่ะเขาเป็นบริษัทที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องการทำให้เสียงอ่ะฟังดูใหญ่ในลำโพงเล็กๆ Bose เขาเก่งมากนะ ตอนที่เขาออกแบบอ่ะเขาหาวิธีที่จะทำให้เสียงมันดูใหญ่ได้โดยที่ไม่ต้องเปลืองพื้นที่ไม่ต้องตีโป่งใหญ่ไม่ต้องอะไรเป็นแบบเขาทำทุกอย่างเป็นเล็กๆอ่ะแล้วเสียงยังมีเบสที่แน่นและเสียงคมชัด แล้ว Bose อ่ะเป็นผู้นำในทางด้าน หูฟังเก็บเสียงมันนานมากแล้วนะครับรุ่นใหม่ออกทีไรผมจะเว้นทีละแบบสองปีแล้วค่อยซื้อแล้วก็เผื่อท่านผู้ชมแบบใส่ไปอยู่เงี้ยท่านผู้ชมอาจจะแบบมีคนมาคุยกับท่านผู้ชมท่านผู้ชมมีการแบบแค่ทำอย่างเงี้ยมันก็คือตัดแบบกดปุ่มเอามือปิดอย่างเงี้ยบางทีอ่ะมันก็ทำให้เสียง ambient เข้าได้ด้วยอันนี้คือจุดเด่นแล้วก็คุณจะไปปรับแบบมันจะมีระบบ auto แบบว่านั่งรถอยู่ ก็ทำให้ คุณได้ยินเสียงบ้างนิดนึงมันจะมันจะมีสเปกตรัมการที่เก็บเสียงอ่ะเก็บร้อยกับเปิดเต็มที่ให้ได้ยินเสียงข้างนอกหรือว่าคุณจะเอา ปานกลางได้แล้วมันแบบจับเดินอยู่วิ่งอยู่อะไรเงี้ยมันปรับให้คุณด้วยครับอันนี้ดีที่สยามพารากอน Department Store นะครับเป็นที่ที่ Bose รุ่นนี้ขายที่แรกเลยต้องมาจัดแล้วนะครับ ดีจริงใครไม่เคยใช้อ่ะลองไปลองดูอ่ะ ลองบินกับมันทีนึงอ่ะ ทุกวันนี้คืออย่างแรกที่ผมใส่แล้วก่อนพาสปอร์ตด้วยไอเนี่ย ต้องมาจัดแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ผมขอบอกเลยว่าถ้าคุณเป็นสายเกมเมอร์นะและชอบเล่นเกมขับรถด้วยแล้วถ้าคุณเกิดยุคผมนะ แล้วคุณเจอไอ้นี่นะคุณช็อกอ่ะผมบอกเลยทำไมมันไม่มาเร็วกว่านี้วะ นี่ใช่ไหมท่านผู้ชมคิดก่อนไอ้นี่เหรอพี่ธรรมดาผมก็มี เนี่ยเป็นแบบ simulator แบบนี้ฮะอ่ามีอะไรฮะ อันนี้คือเรานั่งเปลี่ยนเกียร์ได้โอ้โหนี่ใช้ของ Thrustmaster ด้วยนะ แล้วก็มีจอ Ultra Wide โคตรแบบนี้ใช่ไหม คิดว่าเจ๋งเลยฮะอันนี้ไม่ต้องเล่นหรอกเดี๋ยวผมพาคุณมาดูอันนี้ <laughs> สวัสดีครับ อันนั้นน่ะ คือ simulator ของโนบิตะ อันเนี้ยของซูเนโอ
ลองไหม
อ่าลองเลยครับ
อันนี้มีเบรกมือแล้วก็มีเกียร์กระปุกด้วย อยากลองเป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์กระปุก
เกียร์ออโต้ก็ได้ครับ
เกียร์ออโต้ก็ได้
เอ้ย
Feeling Impact มันเหมือนมากเลยนะ
เออ feeling เหมือนจริง
ใช่ โอ้โหรถชนก็อย่างนี้เลยอะ <laughs> ถ้าเจอถ้าเจอไอ้เส้นแดงๆเนี่ยก็เป็นจุดที่เริ่มเบรก โอเค อย่างนั้นแหละครับ
แล้วมันรู้ด้วยนะว่ากำลังจะหลุดอ่ะ
ใช่ มันรู้ละเอียดมากเลย เหมือนรู้สึกว่ารู้ยันล้อแต่ละข้างเลยอะ
เออ ใช่ มันเพลิน
พี่พี่ไม่พี่ไม่พูดเลย แบบเงียบกริบ
เล่นเราจริงจังแล้วนะ เอาจริงเอาจริง
เป็นไงบ้างพี่
แลบ
feeling
feeling ดีมากเลยอ่ะมันแบบมันรู้สึกถึงล้อแบบว่าล้อไหนจะหลุดด้วยนะ
กัดลิ้นไก่ ยันยอดหญ้ายันทรายเลยนะ
เออ ทรายอย่างเงี้ยก็รู้สึกเนี่ยเนี่ยพอไปเหยียบไอ้คือคือคือตัวเนี้ยรู้เลยว่าตรงเนี้ย
เหยียบเป๊ะ
มันสั่นอ่ะ
ๆใช่
ซื้อไหมคะ
อันนี้น่าซื้ออยู่ แต่ถ้าซื้อต้องมีไอ้นี่ด้วยอ่ะ
Cockpit
ต้องมีไอ้สั่นๆอ่ะ
ใช่สั่นสามมาสี่แสน
เอออันนั้นอ่ะ
สวยครับ นั่นแหละ โอ้ เยี่ยม รู้สึกเลยไหมท้ายมันไหล
รู้สึกเลยอ่ะ มันท้ายตูดปัดเลยอะส้ม
เหมือนท้ายมันแทะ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 อย่างนี้เลยอะ
ใช่ เหงื่อออกเลยอ่ะ คิดดูดิ เหมือนขับรถจริงมั้ย ก็ท่านผู้ชมครับเขาทำเซตแบบนี้ให้นะครับ ก็จะมี Racing Simulation แบบนี้นะ เป็น Simulator Cockpit แบบเนี้ย Ultimate Simulator with Bucket Seat นะครับ ราคา สามหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เขาจะมีอันเนี้ย เห็นไหม D-Box Haptic System ที่จะทำให้รู้สึกว่ามี feeling โยก ขยับ สั่น มีจะสร้างแรงเหมือน feeling เหมือน G-Force แล้วก็แบบยอดหญ้าอะไรที่บอกนี่คือมันจริงนะ คือโดนทรายก็รู้ว่าเป็นทราย ถ้าเป็นกรวดก็รู้ว่าเป็นกรวดเขาแยกขนาดนั้นเลยนะ ของ D-Box เนี่ยราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ว่าถามว่าได้ immersion เต็มๆไหมได้เต็มๆเลยนะครับ แล้วรวมทั้งหมดทั้งเซ็ตเนี่ยก็คือ เจ็ดแสนแปดพัน บาทนะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมอยากได้แค่เป็นจอเดียวแบบเนี้ย ก็จะอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ที่เป็นจออันเดียวไม่ใช่จอสามอันแบบนี้นะครับ หรือว่าถ้าท่านผู้ชมไม่อยากได้ระบบ Haptic Feedback ที่ระบบสั่นสะเทือน feeling เหมือนรู้ว่ารถหมุนเนี่ย ก็ตัดไป สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ก็ราคาก็ไม่ได้แรงนะ แต่ถ้าผมแนะนำถ้ากำลังซื้อถึงเนี่ย ผมแนะนำให้เอา D-Box นี้ไปเถอะ เพราะรู้สึกว่าแบบ Feeling มันได้อะ มันเหมือนขับรถจริงๆเลย มันรู้เลยนะว่าจะหลุดอะว่าจะหลุดโค้งอะเออมันทำได้นี่คือสุดยอดเป็นแบรนด์เดียวเท่านั้นนะครับที่ได้รับนะครับการรับรองจาก เอฟ ไอ เอ นะครับ เอฟ ไอ เอ ก็คือแบบองค์กรที่เขาดูแลเรื่องการแข่งรถทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารองรับโดย เอฟ ไอ เอ เนี่ยแสดงว่าทุกอย่างเนี่ยมันคืออยู่ในมาตรฐานของการแข่งรถจริงๆนะครับสุดยอด นี่นะครับพนักงานคนนี้เนี่ยกลับบ้านก็ออกจากพารากอนดิฟเลยอ่ะ ใช่ไหม ท่านผู้ชมครับ อันนี้จริงๆนะจริงๆเลยนะผมว่าไม่ต้องพูดมากก็ได้นะเพราะว่า ตอนที่ผมโดนป้ายยาเนี้ยผมเคยอยากได้ตู้เย็นนี้มากนะ ผมแค่เห็นอันเนี้ย ผมอยากได้ละจริงๆนะท่านผู้ชมเห็นแค่นี้คือผมเชื่อเลยว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ้ยโอเคละได้ละส่วนหนึ่งเพราะว่าผมไปเจอที่บ้านมิติ หุ้นส่วนผมอะแต่ก่อนอะ เนี่ยมันโชว์อันนี้ให้ผมดู แล้วผมบอกลูกน้องผมเลยว่าส้มอยากได้ตู้เย็นนี้ เพราะว่าจุดนี้เลยนะครับแต่คือเขามีดีกว่านี้ด้วยนะครับ นี่เก็บของได้หลายแบบมากเนี่ยท่านผู้ชมสมมุติอยากกินน้ำเก็บไวน์ขาวไวน์อะไรไว้ก็เสียบตรงนี้ได้เขาจะมีช่องแบบนี้ให้นะครับแล้วก็อันนี้สำหรับคนที่ชอบกินผักหรือกินผลไม้เนี่ยอันนี้คือเจ๋งมากนะครับ ท่านผู้ชมใส่ผักไว้ในนี้นะครับแล้วก็ไว้ตรงนี้ มันจะเขียน vegetable เป็นผักเลือกได้มันก็จะช่วยทำให้ผักคุณอ่ะ อยู่ได้นานขึ้นแล้วก็เหี่ยวช้าลงนะครับถ้าท่านผู้ชมเก็บ ผลไม้ใส่ไว้ก็เลือกมาฝั่งนี้ เป็นฟรุตเนี่ยบอกว่าเจ๋งเลยนะถ้าใครทำอาหารแบบอย่างช่องผมอ่ะผมมีช่อง Myquest ด้วยทำอาหารเนี่ยไอ้พวกช่องพวกนี้สำคัญมากเพราะว่า เราเปลืองตังค์เยอะมากการซื้อผักใหม่ทุกครั้งพวกเครื่องเทศพวก herbs อะรวมกัน สามสี่ร้อย ห้าร้อย บางทีอ่ะมีช่องนี้นะผมเก็บอ่ะ เดือนหนึ่งแล้วยังไม่เสียเลยอ่ะอันนี้นะครับคือที่ใส่น้ำกดมันจะได้ไม่มีกลิ่นเป็นปนกับอย่างอาหารอย่างอื่นนะครับก็กดตรงนี้ได้ส่วนที่ทำน้ำแข็งจะอยู่ตรงนี้ นี่ Space Plus Ice System เนี่ยเขาใส่ไปมันจะตัดน้ำแข็งน้ำแข็งให้ด้วยนะจะเห็นป่ะแล้วเขาจะมี Metal Fresh ตรงเนี้ย ดีมากกำจัดกลิ่นด้วยแล้วก็เขามีระบบ ยู วี Nano นะครับลดแบคทีเรียด้วย ยู วี Nano เนี่ยระบบที่เขากำจัดแบคทีเรียเนี่ยเขาจะทำการกำจัดแบคทีเรียของท่อน้ำอ่ะทุกหนึ่งชั่วโมงอ่ะ ท่านผู้ชมไม่ต้องไปสนใจอะไรมันเลยมันช่วยดูแลกำจัดแบคทีเรียท่านผู้ชมตลอดนะอันนี้คือสำคัญมากแต่เนี่ยผมบอกให้ท่านผู้ชมผมพูดไปอ่ะ เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ท่านผู้ชมต้องคิดแล้วอืมกูอยากได้นะผมอ่ะตอนแรกตอนที่เขาอธิบายผมนะมันมีหลายอย่างมากผมชอบนะระบบพวกนั้นอ่ะแต่คืออันเนี้ยคือแบบ กูต้องมีแล้วแหละเนี่ย ตู้เย็นเครื่องนี้นะครับกำจัดเชื้อโรคได้นะครับโดยการเขาจะเหมือนฟอกอากาศทำให้พวกแบคทีเรียพวกเชื้อโรคอะไรมันไม่ไม่เติบโตในนี้คือมันฟอกอากาศใหม่เนี่ยสะอาดมากซึ่งเผื่อบางทีเราทิ้งของว่าอาจจะมีอะไรเริ่มบูดนิดหนึ่งเงี้ยมันช่วยฟอกอากาศทำให้อย่างอื่นไม่ไปบูดด้วยอันนี้ก็จริงๆอ่ะสำคัญที่สุดแล้วแหละของตู้เย็นอ่ะเราไม่อยากกินอาหารที่แบบมันมีอาหารกินอื่นมาปนแล้วก็มีแบคทีเรียจากอื่นมาบางทีเราไม่รู้อ่ะมีเศษอะปลาเศษอะไรตกอยู่อย่างเงี้ยมันทำให้ของบูดได้แต่เนี้ยเขาอย่างน้อยเขาจะช่วยทั้งระบบ ยู วี แล้วก็ระบบฟอกอากาศนะครับแล้วก็มี Smart Inverter Compressor นะครับช่วยประหยัดไฟมากๆเลยนะครับตู้เย็นที่บ้านผมตอนนี้ก็ Smart ก็เป็น Smart Inverter เนี่ยประหยัดไฟจริงๆประหยัดไฟกว่าเดิมคือแบบเยอะมากอยากได้อะ วันนี้ผมก็มา Power Mall Electronica Showcase เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นงานที่ผมอยากมาที่สุดเลยเพราะว่าส้มยังบอกเลยว่า ผมเป็นคนที่ถ้ามาแล้วผมต้องว้าวแน่ผมเป็นคนชอบช้อปปิ้งเครื่องใช้ไฟฟ้า ทุกครั้งไปห้างจะต้องแวะแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่รู้ทำไมแต่ชอบแวะนะครับวันนี้ฟินมากนะครับได้มาดูทีวี เก้าสิบแปด นิ้วซัมซุงได้มาดูจอโซนี่อันใหม่ปกติฤดูกาลเอ้ยปีฤดูกาลที่แล้วรู้เลยว่าไลฟ์บอลบ่อย ปีที่แล้วโซนี่เขาจะเอาแค่รุ่นรองท็อปมาปีนี้เขารุ่นท็อปมาแล้วนะครับนี่แหละ เจ๋งเลยนะครับจอเงาแล้วท่านผู้ชม ดีมากเราได้มาดูตู้เย็นของ แอล จี ที่เคาะเคาะเปิดเห็นข้างในเจ๋งมากนะครับแล้วก็เราได้มาดู Power Mall First นะครับที่ที่ของเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ๆจะมาเปิดตัวที่แรกนะครับขายที่แรกก็ มีหลายอย่างดีมาก Simulator แบบที่สุดยอดแบบ Feeling แบบสุดยอดที่เราไปมานะครับหูฟัง Bose ถ้าท่านผู้ชมอ่ะต้องการใช้เครื่องไฟฟ้าหรือว่าไม่ยังยังไม่ต้องใช้อ่ะยังไม่ต้องมีอะไรต้องการมาดูก่อนผมเชื่อเลยว่าท่านผู้ชมโดนป้ายยาด้วยตัวของท่านผู้ชมเองแน่เพราะงานเขามีของดีๆให้ท่านผู้ชมดูเยอะมากมีหลายอย่างนะครับไม่ได้มีแค่ที่ผมพูดด้วยเยอะมากนะครับอยากให้ท่านผู้ชมลองมาดูแล้วผมเสร็จปั๊บเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูต่อด้วย <laughs> เพราะมีหลายอย่างอยู่เล็งไว้แล้ว ระหว่างเดินทำคลิปอยู่เล็งไว้หลายอย่างแล้วในงานนี้นะครับส่วนลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นยังไม่พอแถมรับฟรีคูปองส่วนลดเงินสดสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยครับแล้วก็มีแบ่งชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุด ยี่สิบสี่ เดือนเหมือนได้ของฟรีเลยผ่อน ยี่สิบสี่ เดือนเนี่ยแล้วก็มีสิทธิพิเศษอีกมากมายเลยนะครับงานมีตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับอย่าลืมมากันนะครับงาน Power Mall Electronica Showcase ที่ Power Mall The Mall แล้วก็ The Mall Life Store นะครับทุกสาขา The Emporium แล้วก็ Paragon ด้วยครับสวัสดีครับเจอกันใหม่นะครับคราวหน้านะครับเพราะตอนนี้ผมจะต้องไปโดนตัวเองป้ายยาแล้วนะครับท่านผู้ชมรีบมารีบมาครับผมว่าเครื่องใช้ไฟฟ้ายังไงเราหาที่พื้นที่ในบ้านใช้ได้อยู่แล้วครับ อย่ามองเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นสิ่งที่เราต้องใช้มองว่า เราควรใช้อะไรบ้างดีกว่ามันสนุกนะครับการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า